สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับกิจกรรมพับกระดาษโอริกามินั่นเอง พบกับคุณนิ่มอีกแล้วนะคะ เด็กๆดีใจไหมคะ เราจะได้มาทำกิจกรรมพับกระดาษด้วยกันอีกแล้ว วันนี้คุณครูก็มีการพับกระดาษชิ้นใหม่มานำเสนอเด็กๆด้วย เด็กๆรู้ไหมคะว่าคืออะไร นี่เลยค่ะ จ๊ะเด้ อุ๊ยกลับหัวเลย มันก็คือ การพับกระดาษโอริกามิเป็นรูปกระเป๋าสตางค์นั่นเองเด็กๆ นี่น่ารักมากๆเลยเห็นไหมคะ เปิดเข้ามาข้างใน ชึบ ใส่บัตรได้ด้วย นี่มีบัตรด้วยนะ2ใบเลย ข้างในนะก็ใส่ นี่ใส่ตังค์ได้ด้วยนะเด็กๆ โอ้โห มีตั้งเยอะแน่ ใส่ก่อนนะ ใส่ไปในช่องนี้เลย กระเป๋าสตางค์ของเรานะคะ เด็กๆสามารถใช้งานได้จริงๆนะคะ เด็กๆจะนำไป ใส่เงินก็ได้นะคะ ใส่เงินที่คุณพ่อคุณแม่ให้นะคะ นี่ หรือว่าจะ นำไปเล่นกับเพื่อนๆก็ได้ นี่ถ้าเด็กๆอยากทำแล้ว เราไปทำพร้อมกันเลยนะคะ เด็กๆ ไปค่ะ ค่ะเด็กๆ อุปกรณ์ของเราในวันนี้ก็มีกระดาษนะคะ กระดาษสีเขียวนะคะ ขนาด A4 เลยนะคะ แผ่นใหญ่ แล้วก็ กาวนะคะ กาว มีไม้บรรทัด มีปากกาเอาไว้วาดตกแต่งค่ะ แล้วก็มี สีด้วยนะคะ สีไม้ สีเทียนก็ได้นะคะ ค่ะงั้นเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกให้เด็กๆ พับกระดาษนะคะ นี่นะคะ จับมุมสองฝั่งนะคะ จับมา พับเข้ามาหากันนะคะ แบบนี้ เอาให้ตรงจุดตำแหน่งของเขานะคะ นี่ ขยับมาให้เท่ากัน เมื่อเท่ากันแล้วนะคะ เด็กๆก็เอามือรีดเลยค่ะ นี่ รีดให้เป็นรอยนะคะ นี่เห็นไหม เด็กๆกางออกมานะคะ แล้วก็พับ ฝั่งนี้นะคะ มาถึงตรงนี้นะคะ เด็กๆ ตรงที่เป็นรอยลึกนะคะ พับเข้ามาค่ะ นี่แล้วก็ รีดให้เรียบเลย ทันไหมคะเด็กๆ นี่ เมื่อเสร็จแล้วเด็กๆหมุนกระดาษนะคะ เข้าหาตัวค่ะ พับฝั่งนี้นะคะ เข้าไปด้วยค่ะเด็กๆ เห็นไหมคะ เข้ามา บรรจบกันปุ๊บ แล้วก็ รีดให้เรียบค่ะ แล้วเด็กๆกางออกนะคะ กางออกมาจะเห็น รอยข้างในนะคะ เราจะพับอีกหนึ่งรอบนะคะ จับตรงนี้นะคะ พับเข้ามาหา รอยที่อยู่รอยชิดขั้นแรกนะคะ เด็กๆ นี่พับเข้ามาค่ะ เมื่อได้แล้ว เด็กๆก็รีดให้เรียบนะคะ นี่ แบบนี้นะคะ ทันไหมคะเด็กๆ เมื่อได้แล้วทำเสร็จแล้ว เด็กๆก็ พับอีกรอบนึงนะคะ เข้ามาข้างในนะคะ เห็นไหม เราพับไปแล้วนะคะ รอบแรก พับอีกรอบนึงนะคะ เข้ามาข้างใน แล้วรีดให้เรียบนะคะ เห็นไหมคะ จากนั้น พลิกกระดาษกลับมาค่ะเด็กๆ หมุนเข้าหาตัวเองก่อนนะ จะได้พับง่ายๆ เด็กๆจับตรงมุมนี้นะคะ แล้วพับกระดาษเข้าไปนิดเดียวนะคะ เด็กๆ ประมาณแค่นี้นะคะ เด็กๆ นิดเดียว กดเอาไว้นะคะ แล้วก็รีดให้เรียบค่ะ สองฝั่งเลยนะคะ ฝั่งนี้ด้วยค่ะ เด็กหมุนกระดาษกลับมานะคะ พับเหมือนกันนะคะ ขึ้นมานิดเดียว ทันไหมคะเด็กๆ เห็นไหมคะ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ เมื่อได้แล้ว เราจะนำกาวมาทาก่อนนะคะ จะได้ไม่หลุดค่ะ นี่ทาเป็นบริเวณตรงนี้เลยนะคะ ที่เราพับเอาไว้ ติดทับไปเลยค่ะ ตรงนี้ด้วยนะคะที่มันเปิดออกมานะคะ พับด้วยนะคะ เด็กๆทากาวด้วย ทากาวแล้วพับเอาไว้ ฝั่งนี้ด้วยนะคะเด็กๆ ทากาวเหมือนกันเลย ทาขอบข้างในด้วย จะได้แบบนี้นะคะเด็กๆ เมื่อได้แล้ว เด็กๆดูดีๆนะคะ ฝั่งที่มีชั้นแบบนี้นะคะ มีช่องแบบนี้นะคะ เราจะเอาไว้ด้านล่างนะคะ เด็กๆพลิกกลับมานะคะ เราจะได้ทากาวถูกฝั่งนะคะ เห็นไหมคะ พลิกตามครูนะคะ พลิกตามครูนะคะ ทากาวฝั่งนี้นะคะ เด็กๆ ทากาวให้ทั่วบริเวณตรงนี้แค่ส่วนล่างนะคะ เด็กๆแค่ส่วนนี้นะ แล้ว จับตรงนี้นะคะขึ้นมาพับติดตรงที่เราทากาวเอาไว้นะคะ แล้วรีดให้เรียบค่ะ มาดูกันนะคะ นี่จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็เด็กๆก็พับให้มันตรงกึ่งกลางนะคะ พับเข้าไปค่ะ นี่จัดรูปทรงหน่อยนะคะเด็กๆ แล้วก็กดเอาไว้ นี่เราก็จะได้แล้วค่ะ กระเป๋าใส่สตางค์ของเรา นี่เปิดออกมาจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ใส่ได้ ตรงนี้ใส่สตางค์นะคะ เด็กๆใส่เงิน ตรงนี้ใส่รูปของเด็กๆก็ได้นะคะ นี่ เมื่อทำเสร็จแล้ว เราก็จะมาตกแต่งกันนะคะ ตกแต่งกระเป๋าของเราให้สวยงามค่ะเด็กๆ เด็กๆจะวาดเป็นรูปอะไรก็ได้นะคะ ง่ายๆ แล้วแต่ที่เด็กๆชอบเลย คุณครูจะทำลายของกระเป๋าก่อนนะ ใช้ไม้บรรทัดด้วยก็ได้นะคะ เด็กๆ เด็กๆจะทำลายแบบไหนก็ได้ แล้วแต่เด็กๆเลยนี่คุณครูทำลายของกระเป๋าสองฝั่งเลย นี่คุณครูก็จะวาด ดอกไม้น่ารักน่ารักก็ได้ นี่ ใครจะวาดสองฝั่งก็ได้นะ นี่ ส่วนผู้ชายอยากจะวาดเป็นรถ หรือว่าเป็นการ์ตูนก็ได้นะเด็กๆ นี่คุณนิ่มก็จะ วาดเป็น ตัวการ์ตูนเด็กผู้ชาย นี่
I don't deny there's a strange
นี่น่ารักมากเล ย
evolutionary process going on,
ใครจะวาดแบบไหนก็ได้
but mankind won't be destroyed.
เมื่อวาดเสร็จแล้วเราก็
In fact,
ระบายสีให้สวยงามนะคะเด็กๆ
I is evidence of that.
ค่ะเด็กๆเสร็จแล้วเห็นไหมคะ เราก็จะได้กระเป๋าสตางค์ ลายสดใสน่ารักเลย นี่สองฝั่งเลยเห็นไหม นี่ ทำเสร็จแล้ว นี่ เอาสตางค์ใส่ได้ด้วยนะ นี่ หรือถ้าเด็กๆอยากจะเอาอะไรใส่ก็ใส่ได้เลยนะคะ ที่มันบางๆนะคะ ใส่การ์ดได้ด้วย นี่ น่ารักมากเลยกระเป๋าสตางค์ของคุณครู อุ๊ย เอาไว้ใช้ไปเซเว่นดีกว่า นี่ โอเคค่ะ วันนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับกิจกรรม พับกระดาษโอริกามิเป็นกระเป๋าสตางค์ของเรา เดี๋ยวคราวหน้ามาเจอกันใหม่นะคะเด็กๆ วันนี้ไปก่อนนะคะ คุณครูไปเซเว่นก่อนนะ บ๊ายบาย